สวัสดีค่ะ มาพบกันกับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ กับช่องเพียรพารวยชาแนล ก็สำหรับวันที่สิบนะคะ พี่น้องจ๋ากับแนวทางฮานอยเนาะเข้าหรือหลุดก็ไปชมพร้อมๆกันเนาะ วันที่สิบนะคะ เอาสั้นๆได้ใจความนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์ไม่มาเนาะ วิ่งวิ่งเจ็ดมานะคะ มารอบปกตินะคะ ศูนย์ไม่มาเนาะเข้า เด่นห้านะคะ เด่นห้าวิ่งลูดห้ามาตัวเจาะห้าสี่นะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ติดตามรอบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็แนวทางวันนี้ เวียงเวียงนะคะ วันนี้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ วันนี้เนาะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ดเลยนะคะ ก่อนรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูนะคะเลขในตารางวันนี้นะคะ มีสี่ มีเจ็ด มีหนึ่ง มีศูนย์ มีสาม มีแปดนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่น เอสให้ไปที่เจ็ด สี่ ศูนย์นะคะ เจ็ด สี่ ศูนย์ วิ่งรูดที่เจ็ดและสี่นะคะ มาดูตัวเจาะนะคะพี่น้อง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปดนะคะ พี่น้องชุดกันนะคะ แอดให้กันเบิ้ลนะคะ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หก หกนะคะสำหรับชุดกันเบิ้ลนะคะ สามตัวนะคะแอดให้ศูนย์ เจ็ด สี่นะคะ สี่ สี่ สามนะคะสำหรับ เลขสามตัวนะคะอย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ เด่นเจ็ดเด่นสี่และเด่นศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นะคะ สี่สาม สี่ศูนย์ การเบิ้ลก็ให้ไปสามคู่นะคะมีสี่สี่เจ็ดเจ็ดและหกหกนะคะ ชุดสามตัวแอดชอบไปที่ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ ศูนย์เจ็ดสี่เนาะเน้นรูดนะคะเน้นรูด ให้ไปสี่นอยเลยนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรมัดรวมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ